วันนี้วันจันทร์นะสามีเลิกงานกลับมา ยายจ๋ารื้อตู้แข็งเห็นอาหารที่ทำไว้เหลืออยู่2กล่อง อุ้ยจะหมดไหมล่ะ จะตักราดข้าวเลยนะคะพี่น้องขา หรือยังไงอะไร อันนี้น่าจะเป็นพะแนงไก่ ชิ้นโตๆน้ำ เจิ่งนองนะคะ สามีตรงใจ วันนี้ทำห่อหมกให้คุณ ลูกๆสาว ไปเปิดตู้แข็ง ไปเห็นนี่อาหารเย็นคุณสามี ก็จัดพอมาถึง เรายังไม่ทันได้บอก สามีถามว่าที่รักอาหารเย็นที่เธอทำไว้อาหารตู้แข็งที่เธอทำไว้ยังเหลืออยู่เอามากินก่อนตู้จะได้เล็กเลยสั้น ยายจ๋าบอกว่าฉันเอาออกมาแล้ว จะได้เคลียร์กล่องเนาะ ของตู้แข็ง ไม่ยากสำหรับฝรั่งบ้านนี้พี่น้องขา รสชาติยังแซ่บเหมือนเดิมชิมก่อนได้ นี่ ปะ เสิร์ฟคุณฝรั่งกันค่ะ เสิร์ฟข้าวฝรั่งให้นั่งกินหน้าทีวี <laughs> วันนี้บอกเหนื่อยงานมากเขาว่าครั้งแรกเหมือนกระโดดวิ่งเข้างานเลย นะ ของค้างไว้ให้กับเขาเคลียร์ว่างั้น หนึ่ง อาชิบิป้าป้า มามาชิมด้วย เหนื่อยไหมป้าป้ามู มูมากๆทำงานวันแรก มามาชิมก่อน